สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยอมรับเสียค่าโง่ โต๋ ศักดิ์สิทธิ์เปิดใจ ยอมรับเสียค่าโง่ พร้อมเผยถึงกระทิง หลังบอกไม่ได้ชวน จากกรณีทางเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้มีการเปิดเผยรายชื่อดาราที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม และมีดาราเป็นพระเอกอักษรย่อกอไก่ คือกระทิงขุนณรงค์เป็นพ่อข่ายถือ downline รวมๆแล้ว 60 คน ในชื่อ downline มีชื่อของโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาพรเข้ามาเอี่ยวด้วย 15 กันยายน 65 โต๋เปิดใจกับสื่อมวลชน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในคำที่ผมโพสต์ใน IG ทุกอย่าง ผมโทษตัวเอง เพราะว่าผมไม่รู้ว่าคิดอะไรถึงหลงเชื่อได้ โง่มาก เว็บไซต์หนึ่งจะเทรดแทนเราได้ยังไง แรกที่ผมโทษคือตัวเองเลย และที่สูญเสียไปทั้งหมดคือบทเรียนราคาแพงของตัวเอง เจ็บแล้วต้องจำ ส่วนจุดเริ่มต้นมีการพูดคุยแนะนำในกลุ่มเล่นกีฬา ผมไม่แน่ใจว่าเส้นระหว่างการพูดคุยหรือแนะนำมันคืออะไร เราเรียนรู้จากการที่เราไปเล่นกีฬาด้วยกัน และพูดถึงเรื่องนี้ด้วยกัน ส่งเว็บมาเราเข้าไปดู น่าเชื่อถือ พูดตอนนี้อาจเหมือนว่าผมเชื่อได้ยังไง แต่ผมพลาดเอง ถามว่ามีการพูดคุยกับกระทิงไหม ไม่ได้คุยครับ อย่างที่ผมเขียน ผมเข้าใจว่ามันคือการลงทุน เป็นราคาที่ต้องจ่ายกับความโง่ของตัวเอง ณ ตอนนั้นที่ไม่ทำอะไรเลย มันคือความผิดของผมล้วนๆ ไม่ทราบเลยว่าเป็นลูกทีมของใคร และผมก็รู้พร้อมทุกคน ถามว่าติดกับดักความโลภไหม โต๋กล่าวว่า 3-4 ปีก่อนการลงทุนมีหลายรูปแบบ สมัยนี้เยอะกว่าเก่า เราไม่รู้คืออะไร เป็นการลงทุนครั้งแรก ก่อนลงทุนเราต้องรู้ว่ามันคืออะไร หลังจากนี้เรามีประสบการณ์ เจ็บแล้วจำ ต่อไปนี้จะลงทุนอะไร ต้องศึกษา และรู้ว่ามันคืออะไร ส่วนเรื่องความเชื่อใจในการลงทุน ผมโทษตัวเอง ถ้าเราไม่เข้าไปดูเข้าไปเล่น มันคือตัวเราล้วนๆ ผมไม่เคยได้อะไรคืน ยืนยันไม่เคยได้รับเงิน เพื่อไม่ให้พูด ผมมีหลักฐานให้ตรวจสอบได้ ส่วนเรื่องแจ้งความปรึกษาผู้ใหญ่และทนายความอยู่ ความรู้สึกอายของผมนั้น ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าคืออะไร และผมทราบเหมือนทุกคน ถ้าคุณเป็นผมแล้วโดนหลอกผมก็อาย ผมโทษตัวเองที่หลงเชื่อ อาย เขิน ที่เราไม่รู้เรื่อง ตัวผมก็โดนเหมือนกัน ผมไม่ได้ชวนใครต่อ ยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่าง ผมคือผู้เสียหาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ผมก็พลาดได้ เสียค่าโง่ได้ ผมก็เขินที่จะบอก เราเสียค่าโง่ไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ